สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรนะคะ เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ภารกิจของแม่ทัพภาคที่สี่นะคะ ได้ไปให้กำลังใจเกษตรกรชาวสวนลองกอง ในกิจกรรมลองกองสานใจสู่สันติ รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้พบปะให้กำลังใจเกษตรกร เจ้าหน้าที่สมาชิกศูนย์ประชาชนพันดี ในการรับซื้อผลผลิตลองกอง ตามโครงการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร ลองกองสานใจสู่สันติ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ร่วมกับชมรมพัฒนาสัมพันธ์ ระดับผู้บริหารกองทัพบก และกรมกิจการพลเรือนทหารบกจัดขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกทั้งการกระจายผลผลิตทางการเกษตร การขนส่ง การซื้อขายที่มีความยากลำบาก โดยให้หน่วยในภูมิภาคในส่วนของกองทัพบก ช่วยเหลือด้วยการเข้าดำเนินการประสานงานทั้งตลาดกลางในการรับซื้อ ที่ผ่านมากองทัพภาคที่สี่ได้ช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนทุเรียน มังคุด และอื่นๆ โดยจัดการซื้อนำไปขายอย่างส่วนกลาง และสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าตลอดจนแจกจ่ายให้กับทหารกองประจำการหน่วยต่างๆได้รับประทาน และในขณะนี้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกลองกองมีผลผลิตออกมามากพอสมควร จึงได้ให้ศูนย์สันติวิธีของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เป็นศูนย์กลางในการให้สมาชิกโครงการสานใจสู่สันติ ซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ได้ดำเนินการเป็นผู้แทนในการรับซื้อทั้งจากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส สงขลา ยะลา และปัตตานี ซึ่งสามารถรวบรวมผลผลิตลองกองที่รับซื้อมาได้จำนวนกว่า หก ตัน เพื่อส่งไปตามยอดการสั่งซื้อ ขณะที่นายยูไนดี แวดือราแม ประธานชมรมสานใจสู่สันติ ศูนย์ประชาชนพันดี อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา กล่าวขอขอบคุณแม่ทัพภาคที่สี่ ที่มีโครงการรับซื้อลองกองสานใจสู่สันติขึ้นเพื่อส่งไปยังพี่น้องประชาชนนอกพื้นที่ เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสวนลองกองที่ได้รับผลกระทบราคาตกต่ำ ไม่มีช่องทางกระจายผลผลิตลองกองออกสู่ตลาดได้ ทำให้ชาวสวนได้มีกำลังใจทุกคนต่างรู้สึกดีใจค่ะ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้ประชุมวางแผนเตรียมพร้อมเปิดใช้ขบวนรถไฟพิเศษเพื่อช่วยพี่น้องเกษตรกรในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ พลตรีไพศาลหนูสังผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ สิบห้า ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเป็นประธานการประชุมมาตรการรักษาความปลอดภัยรถไฟในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อวางแผนเตรียมพร้อมเปิดใช้งานขบวนรถไฟพิเศษขนส่งสินค้าขบวนที่ เก้าแปดหก บรรทุกผลไม้ในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังเกิดเหตุลอบวางระเบิดกับขบวนรถไฟพิเศษในพื้นที่ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส โดยได้สั่งการเน้นย้ำให้ปรับแผนการรักษาความปลอดภัยเส้นทางให้รัดกุมเพิ่มมากขึ้นจัดกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองตลอดจนอาสาสมัครประจำพื้นที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านช่วยกันรักษาความปลอดภัยตลอดสองข้างทาง ขณะเดียวกันได้ให้กำลังสามฝ่ายเพิ่มความเข้มงวดเป็นพิเศษบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนเส้นทาง ที่สำคัญขอความร่วมมือจากผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลโดยสามารถแจ้งเบาะแสต่อทางราชการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้สามารถทำเส้นทางรถไฟให้ปลอดภัยช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้ กองทัพบกขอเคียงข้างพี่น้องประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะได้มีการเปิดศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกขึ้นซึ่งมีประชาชนโทรศัพท์เข้ามาประสานขอความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะ ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังคงทำหน้าที่สื่อกลางเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยได้ระดมกำลังพลและยานพาหนะเข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งผลการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมจนถึงปัจจุบันพบว่ามีประชาชนโทรศัพท์เข้ามาประสานขอความช่วยเหลือแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า ครั้งได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อไปแล้ว สี่พันสามร้อยสามสิบเก้า ครั้งส่งผู้ติดเชื้อกลับภูมิลำเนา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้งประสานส่งตัวผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษา สี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ ครั้งและยังได้ช่วยเหลือผู้ติดเชื้อประสานส่งต่อให้ได้เข้ารับการรักษาในระบบสาธารณสุขส่วนกรณีที่ต้องรอการรักษาได้ให้คำแนะนำในการเข้ากลุ่มไลน์แพทย์อาสาเพื่อรับคำปรึกษาจากแพทย์ด้วย ขณะที่ในส่วนของการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ตามเจตนารมณ์ของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่ขอดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิตโดยไม่มีค่าใช้จ่ายมีการฌาปนกิจศพไปแล้วจำนวน แปดร้อยแปดสิบ ศพแบ่งเป็นที่ฌาปนสถานกองทัพบกวัดโสมนัสวิหารวัดอาวุธวิกสิตารามและวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ศพและฌาปนสถานนอกกองทัพบกจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ศพ ญาติผู้เสียชีวิตหรือผู้ที่เดือดร้อนนะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาประสานขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หก หก หมายเลขนี้ สามสิบ คู่สายค่ะ ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ถึง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ถึง เก้า และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ถึง เก้า หรือประสานผ่านทางเพจ Facebook ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน และ ไลน์ ไอ ดี แอท โควิด ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายค่ะ ขณะเดียวกันกองทัพบกนะคะยังคงให้บริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า แบบ One Stop Service โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตนะคะยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามระบบทุกขั้นตอนพบว่าประชาชนยังคงลงทะเบียนเข้าใช้บริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว อย่างต่อเนื่อง วันนี้ประชาชนเดินทางมาที่ศูนย์คัดกรองเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้ซื้อชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค มาตรวจด้วยตนเองบางรายพบว่าผลการตรวจเชื้อนั้นออกมาเป็นบวกก็เลยรีบเดินทางมาตรวจซ้ำเพื่อขอยืนยันผลที่แน่นอนเช่นเดียวกับประชาชนที่ตรวจเองแล้วไม่พบเชื้อแต่ว่ามีคนภายในหมู่บ้านพบเชื้อหลายครอบครัว ภาพรวมตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมจนถึงวันนี้มีประชาชนเข้าใช้บริการแล้วมากกว่า สองหมื่นสี่พัน คนทางศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกก็ได้สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแล้วกว่า ห้าพัน คน ซึ่งผู้ติดเชื้อที่จำเป็นต้องได้รับยาฟิรายาฟาวิพิราเวียสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสอง คนรับยาฟ้าทลายโจร สองพันสี่ร้อยสิบเก้า คนและทั้งหมดได้เข้าสู่ระบบการรักษาดูแลตามระบบของสาธารณสุข สำหรับศูนย์คัดกรองแห่งนี้นะคะเปิดให้บริการวันละ หนึ่งพัน คนทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเป็นบริการแบบ One Stop Service ประชาชนที่ประสงค์จะเข้ารับการตรวจต้องลงทะเบียนออนไลน์ล่วงหน้าหนึ่งวันผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว เท่านั้นและเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วให้ถ่ายภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือสำหรับรหัสการนัดหมายและให้นำมาพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนรวมไปถึงปากกาส่วนตัวด้วยค่ะ ขณะที่กองทัพอากาศก็มีบริการให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีกองทัพอากาศยังคงสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขให้บริการตรวจรักษาโควิด สิบเก้า แบบครบวงจรต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย กำหนดให้บริการตรวจวันละ หนึ่งพัน คนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบครบวงจรค่ะโดยประชาชนจะต้องลงทะเบียนจองคิวออนไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code อาร์ ที เอ เอฟ COVID Booking เท่านั้นและเปิดให้จองคิวออนไลน์ล่วงหน้าหนึ่งวันเพื่อเข้ารับการตรวจในวันถัดไปในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ประชาชนผู้เข้ารับการตรวจจะต้องมาตามวันเวลาที่ลงทะเบียนไว้พร้อมแสดงบัตรประชาชนและหลักฐานการจองเข้ารับการตรวจกรณีติดเชื้อเจ้าหน้าที่จะทำการสวอปและวิเคราะห์ผลด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ และเอ็กซเรย์ปอดเพื่อตรวจยืนยันซ้ำอีกครั้งหากพบว่าผลตรวจไม่ติดเชื้อสามารถกลับบ้านได้พร้อมใบรายงานผลแต่ถ้าผลตรวจติดเชื้อเจ้าหน้าที่จะส่งให้พบแพทย์วินิจฉัยจำแนกตามอาการกรณีเป็นผู้ป่วยสีเขียวจะลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ Home Isolation และจะได้รับยาฟาวิพิราเวียและยาฟ้าทลายโจรพร้อมยาและอุปกรณ์ช่วยเหลือตามความจำเป็นตามคำแนะนำของแพทย์ ส่วนกรณีเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองและสีแดงจะส่งตัวเข้าสถานพยาบาลเพื่อรับการรักษาต่อไปค่ะ ทุกเหล่าทัพยังคงจัดกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ กองทัพไทยสรุปภาพรวมการดำเนินโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุดมีกำลังพลเข้าบริจาคโลหิตแล้วจำนวน หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นาย ได้ปริมาณโลหิตทั้งสิ้น สี่สิบหกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซีซี แบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย แปดพันหกร้อยแปดสิบหก นาย ได้ปริมาณโลหิตสะสม สามล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ซีซี กองทัพบก หกหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด นาย ได้ปริมาณโลหิตสะสม ยี่สิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสอง ซีซี กองทัพเรือ สองหมื่นสี่ร้อยเอ็ด นาย ได้ปริมาณโลหิตสะสม เก้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ซีซี กองทัพอากาศ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นาย ได้ปริมาณโลหิตสะสม เจ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี ทางนี้เพื่อร่วมบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคมและมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ต่อกันที่มณฑลฐานบกที่ ยี่สิบแปด นะคะ ได้ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเลย ส่งมอบบ้านพักหลังใหม่ให้กับผู้ยากไร้ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พลตรีสุระศิลโสภาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด เป็นประธานในการส่งมอบบ้านที่สร้างใหม่ ให้กับนางสกุลชาวนาแปนอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เจ้าของบ้านเลขที่ สามร้อยสี่สิบสอง หมู่หนึ่ง ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ตามโครงการสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบรอบ แปดสิบเก้า พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายหลังที่หน่วยได้ส่งกำลังพลจิตอาสามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ช่วยกันสร้างบ้านหลังใหม่ แทนบ้านหลังเก่า ซึ่งมีสภาพไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัยและทรุดโทรมมาก สภาพเป็นลักษณะเพิงพักสังกะสีเก่าๆ มีความเป็นอยู่ยากลำบากค่ะ เจ้าของบ้านนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไป รายได้น้อยและไม่แน่นอน โดยกำลังพลได้รื้อถอนบ้านหลังเก่าออก จากนั้นได้สร้างบ้านหลังใหม่ เพื่อให้ได้อยู่อาศัยอย่างปลอดภัย ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทหารยังคงเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสนะคะ ล่าสุดได้มีการจัดกำลังพลลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ กองพันฐานปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันฐานปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับอาสาสมัครกิจการพลเรือนลงพื้นที่มอบถุงยางชีพให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยที่บ้านต้นเกลือหมู่สี่ตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติโดยพื้นที่ที่อาศัยอยู่เป็นเนินเขาอาจเกิดดินสไลด์และน้ำป่าไหลหลากอีกทั้งปัจจุบันประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประชาชนในพื้นที่รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากที่หน่วยฐานในพื้นที่ได้เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกโอกาส ส่วนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่กองกำลังนเรศวรได้จัดกำลังพลร่วมกับกองร้อยเครื่องยิงหนักฐานปฏิบัติการมหาราชและส่วนราชการในพื้นที่บ้านเดลอคีให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยเกิดน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานานโดยประชาชนที่บ้านเดลอคีหมู่สามตำบลหนองหลวงอำเภออุ้มผางจังหวัดตากได้รับความเดือดร้อน โดยได้ช่วยกันอพยพเคลื่อนย้ายสิ่งของเครื่องใช้และสัตว์เลี้ยงไปไว้อย่างพื้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยและปัจจุบันระดับน้ำเริ่มลดลงใกล้กลับสู่ภาวะปกติแต่หน่วยยังคงจัดกำลังพลให้การช่วยเหลือและติดตามสถานการณ์พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงปริมาณน้ำในลำห้วยแม่น้ำสาขาในพื้นที่อำเภออุ้มผางและพื้นที่เสี่ยงบนดอยสูงหมู่บ้านห่างไกลร่วมกับฝ่ายปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปิดท้ายกันที่กองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนยังคงจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยพร้อมเครื่องมือและยานพาหนะเข้าช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่บ้านเมืองเอกตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการอย่างต่อเนื่องหลังเกิดฝนตกหนักที่ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ นอกจากนี้นะคะยังได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นด้วยค่ะ ส่วนพิราบคาบข่าวในวันนี้นะคะเราจะนำเสนอในชื่อตอนกองทัพบกตรวจโควิดเชิงรุกและส่งถังออกซิเจนต่อลมหายใจฟรีถึงบ้านไปติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่ราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมและพี่ยีนก็อยู่ที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะภารกิจของศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกของเรานั้นเป็นสื่อกลางที่จะประสานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะให้รอดพ้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านไปดูการตรวจคัดกรองเชิงรุกนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนั้นได้ทราบค่ะได้อุ่นใจว่าท่านนั้นห่างไกลโควิดหรือยังไปชมกันค่ะ
กองทัพบกเดินหน้าและให้ความสำคัญในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยจัดทีมแพทย์โรงพยาบาลค่ายทหาร ลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศไทย เพื่อตรวจหาเชื้อ และหากพบเชื้อจะนำเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป พร้อมทั้งได้มอบถุงยังชีพเพื่อใช้สำหรับดำรงชีวิตในห้วงของการกักตัวรักษาอาการที่บ้านด้วยค่ะ
ทั้งนี้ยังได้สนับสนุนทีมแพทย์อาสานำส่งถังออกซิเจนช่วยต่อลมหายใจผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และรักษาตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับประชาชนที่ได้ขอความช่วยเหลือผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกเพื่อให้นำส่งถังออกซิเจนให้กับผู้ป่วยโควิดที่มีอาการทางระบบการหายใจเพื่อช่วยในการรักษาตามบ้านพักอาศัยของตนโดยใช้ศักยภาพของศูนย์การเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกซึ่งได้ดำเนินการช่วยเหลือรับส่งผู้ป่วยติดเชื้อโควิดมาอย่างต่อเนื่องครับ
กองทัพบกเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนและความเดือดร้อนของประชาชนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้สนับสนุนยานพาหนะและกำลังพลสำหรับภารกิจนี้โดยเฉพาะค่ะ ซึ่งก่อนเริ่มปฏิบัติภารกิจ กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ต้องเข้ารับการอบรมในการเคลื่อนย้ายถังออกซิเจน วิธีการเปิดวาล์วปรับแรงดันออกซิเจน และวิธีการต่ออุปกรณ์ช่วยในการหายใจจากทีมแพทย์อาสา เพื่อสามารถให้คำแนะนำกับผู้ป่วยหรือครอบครัวเบื้องต้นได้โดยภารกิจนี้ใช้ระยะเวลาการขนส่งประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งต่อหนึ่งถัง ซึ่งกองทัพบกก็เร่งปฏิบัติอย่างเต็มที่ค่ะ เนื่องจากปัจจุบันผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องใช้ออกซิเจน เพื่อช่วยในการรักษาเป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
กองทัพบกเห็นถึงความทุกข์ร้อนของประชาชนเพราะความต้องการออกซิเจนต่อลมหายใจของผู้ป่วยโควิดนั้นมีความสำคัญเร่งด่วนและไม่สามารถรอได้ซึ่งแม้การช่วยเหลือนั้นจะยากลำบากหรือห่างไกลธุรกันดารแค่ไหนกองทัพบกจะปฏิบัติภารกิจด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทเพื่อให้ผู้ป่วยโควิดหายป่วยมีสุขภาพที่ดีและกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติโดยเร็วที่สุดกองทัพบกจะดูแลรับใช้และเคียงข้างพี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไป พี่ยินครับนั่นก็คือภารกิจของกองทัพบกในการตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนครับ
ค่ะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นห่างไกลไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ได้มากที่สุดนะคะพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะวันนี้ยีนกับอาร์ตต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการ วี อาร์ Soldiers ในวันนี้นะคะ ช่วงหน้ารับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สวัสดีค่ะ